กินยอดมะม่วงเป็นด้วยเหรอ ฮะ ว่าไง ว่าไงบาวนี่ โบวี โบวี ว่าไงลูก โบวี บาวนี่ ว่าไงจ๊ะ กินใบมะม่วงได้ด้วยเหรอ พ่อ ฮีโร่อยู่ไหนอะ ฮะ ฮีโร่ไปไหนแล้วอะ ฮีโร่ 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 ฮะ อ้าว ร้องหาอะไรเอ๊ะ มันร้องอะไรอ่ะ ฮีโร่ ไปกินอะไรวะน่ะ ฮะ ฮีโร่ ลงไปทำไมห้วยหนองคลองบึงเนี่ยฮะ หากินอะไรกินเป็นนะเหรอเธอ กินเป็นหรือยัง กินเป็นหรือยัง เอาเอาเอากระโดดแดงแดงไปอีกอะเอา เอาเอากินเป็นหรือยังอ่ะฮีโร่ กินเป็นเปล่าหืม กินเป็นเปล่า หืม ฮีโร่กินเป็นไหม เป็นไหมฮะ กินเป็นไหมจ๊ะ